มาแล้ว นอน ดูสิว่านอนจะกินเราไปกี่โล อ่ะ สิบโลแรก เอ้ยเหมือนลืมอะไร อ๋อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมYukQหรือจะเรียกเต้ก็ได้ แล้วแต่จะเรียก บ้านอะไรลืมแล้วอ่ะ ไป ไปกันต่อ วันนี้ก็อยู่กับเกม NIKKE
量産型だけど頑張る。クラストが美味しい料理をたっぷりお届けします。
โอ้ my god โอ้ my god โต อิตเลเดฮูเด โอ้ โอ้ คุ้ม คุ้มจัด
私は料理担当、ブレッティは試食担当です。これが最高のコンビネーション。
ขอบคุณที่ดูครับ เจอกันคลิปหน้า